เทรนด์ของ ฟินเทค มีหลายเทรนด์นะคะ เทรนด์ที่เด่นๆสำหรับปีนี้ก็คือ หนึ่ง เทรนด์ที่หนึ่งเนี่ยเราจะเห็นการให้บริการในรูปแบบแพลตฟอร์มมากขึ้นนะคะ จะเห็นว่าที่ผ่านมาเนี่ยเราเห็นภาพของบริษัทที่เป็นเจ้าของดิจิทัลแพลตฟอร์มที่เป็นบริษัทเทคโนโลยีเข้ามากระโดดเข้ามาเล่นในธุรกิจเกี่ยวกับการเงินมากขึ้น กุลรัตน์ ผ่องสถาพรค่ะ เป็น partner ของบริษัทที่ปรึกษากฎหมาย Baker McKenzie ค่ะ โดยอาศัยแพลตฟอร์มที่ตัวเองมีอยู่แล้ว และมี user จำนวนมากนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Chat Application e-Marketplace Ride Hailing หรือว่า Social Network นะคะ ในขณะเดียวกันในสถาบันการเงินเองก็มีดิจิทัลแพลตฟอร์มของตัวเอง ส่วนมากจะอยู่ในรูปแบบของ Mobile Banking นะคะ ก็มีการพัฒนาพยายามที่จะเพิ่มผลิตภัณฑ์และบริการทางการเงินให้หลากหลาย และก็ครอบคลุมมากขึ้น สุดท้ายแล้วเนี่ยผู้ที่จะประสบความสำเร็จในการทำแพลตฟอร์มเนี่ยจะต้องทำให้ลูกค้าเนี่ยเข้ามาใช้แพลตฟอร์มเราบ่อยๆ เข้ามาใช้ทุกวันนะคะ เพราะฉะนั้นต้องมีบริการที่หลากหลายอยู่ในนั้น แล้วต้องมีระบบที่เสถียรและมีความมั่นคงปลอดภัยให้ลูกค้าเชื่อถือนะคะสำหรับเทรนด์ที่สองของ FinTech นะคะ น่าจะเห็น collaboration หรือความร่วมมือมากขึ้น ในช่วง หนึ่งถึงสอง ปีที่ผ่านมาเราจะเห็นว่าสถาบันการเงินเนี่ยมีการร่วมมือกันกับผู้ประกอบธุรกิจประเภทอื่นใน industry อื่นแบบที่เราไม่เคยเห็นมาก่อนเลย เราเห็นภาพของธนาคารพาณิชย์ร่วมมือกันกับ Chat Application สร้าง Joint Venture กันขึ้นมาเพื่อที่จะนำเสนอบริการทางการเงินผ่าน Chat Application นั้น เราเห็นภาพธนาคารพาณิชย์ร่วมมือกันกับ e-marketplace platform ให้สินเชื่อกับร้านค้าออนไลน์ที่ขายของอยู่บน e-marketplace platform เหล่านั้น เราเห็นภาพธนาคารเนี่ยร่วมมือกันกับ Social Network นะคะเพื่อสร้าง solution ด้าน payment ให้กับร้านค้าที่ขายของอยู่บน Social Network เหล่านั้น แล้วก็แม้กระทั่งข่าวล่าสุดก็คือธนาคารพาณิชย์ร่วมกันกับบริษัทที่ทำ Ride Hailing Platform ในการที่ธนาคารจะให้สินเชื่อกับ Driver ก็คือผู้ขับของ Ride Hailing Platform นั้น เพราะว่าเขาทราบข้อมูลของผู้ขับได้ดีที่สุด นี่คือเทรนด์ที่สองนะคะ ส่วนของเทรนด์ที่สามใน FinTech นะคะ เป็นเรื่องของ e-payment ซึ่งมีบทบาทมาโดยตลอด และจะยังคงมีบทบาทสำคัญ แล้วก็กลายเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตประจำวันมากยิ่งขึ้นนะคะ e-payment เนี่ยเป็นเรียกว่าเป็นประตูสู่การให้บริการของโลกการเงินทางออนไลน์เลยทีเดียว เพราะว่าผู้บริโภคทุกราย user ทุกรายเนี่ยจะต้องมีการชำระเงินในวันวันหนึ่งต้องจ่ายซื้อสินค้าหรือบริการอะไรสักอย่าง เพราะฉะนั้นถ้าเขาได้ใช้บริการชำระเงินของเราเนี่ยมีโอกาสที่เขาจะต่อยอดใช้บริการด้านการเงินอื่นๆของแพลตฟอร์มของเราต่อไป รวมถึงข้อมูลที่ได้จากธุรกรรมการชำระเงินเนี่ยเป็นข้อมูลที่มีมูลค่ามาก จริงๆแล้วเป็นจิ๊กซอว์ที่สำคัญมากในการที่จะทำให้ผู้ประกอบธุรกิจอะค่ะเข้าใจว่าเป็น behavior พฤติกรรมของผู้บริโภคได้อย่างดีเลยทีเดียว เพราะฉะนั้นหลายๆกลุ่มธุรกิจก็มองธุรกิจ payment เป็นหนึ่งในธุรกิจที่สำคัญที่จะช่วย สร้าง Data ให้เขาเอาไปวิเคราะห์เชิงลึกได้เพื่อประกอบธุรกิจในด้านอื่นได้ดียิ่งขึ้นนะคะ นอกจากนี้นะคะเรื่อง Payment เนี่ยก็จะมีเทคโนโลยีที่น่าสนใจมากขึ้น อย่างเช่นเอาบล็อกเชนมาใช้ในการโอนเงิน เพราะว่าคาดกันว่าน่าจะทำให้การโอนเงินการชำระเงินโดยเฉพาะระหว่างประเทศเนี่ยเป็นไปได้อย่างมีประสิทธิภาพรวดเร็ว แล้วก็มีค่าใช้จ่ายที่ถูกลง ซึ่งน่าจะหมายถึงค่าบริการที่ถูกลงด้วยนะคะ แล้วก็มีจริงๆมีโปรเจกต์ที่ใช้บล็อกเชนมาสำหรับการทำ payment และ transfer เนี่ยจำนวนมากที่อยู่ในระหว่างการทดสอบใน regulatory sandbox ของธนาคารแห่งประเทศไทย เทคโนโลยีอีกอันหนึ่งของ payment ที่มีการพูดถึงกันอย่างหนักเหมือนกันในปีที่ผ่านมา และคิดว่าปีนี้ก็น่าจะต่อเนื่องไปก็คือการนำสิ่งที่ไม่ใช่เงินมาใช้เหมือนเป็นเงินนะคะ ก็คือตัวของ cryptocurrencies แล้วก็ stable coin ซึ่งก็เป็น cryptocurrency ประเภทเฉพาะประเภทหนึ่งนะคะสำหรับสินทรัพย์ดิจิทัลกับการระดมทุนและการลงทุนในยุคดิจิทัลนะคะ ก็จะบอกว่าประเทศไทยเนี่ยเรามีกฎหมาย เฉพาะตัวหนึ่งที่ชื่อกฎหมายว่าด้วยการประกอบธุรกิจสินทรัพย์ดิจิทัล ซึ่งกฎหมายตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัวที่กำหนดว่าใครก็ตามที่ประกอบธุรกิจเกี่ยวกับสินทรัพย์ดิจิทัลนะคะต้องอยู่ภายใต้การกำกับดูแล แล้วก็ใครก็ตามที่จะระดมทุนด้วยการใช้สินทรัพย์ดิจิทัลก็จะต้องเป็นไปตามหลักเกณฑ์ที่กฎหมายกำหนดทีนี้คำว่าสินทรัพย์ดิจิทัลคืออะไรก่อนตั้งต้นกฎหมายในไทยเนี่ยเราแบ่งสินทรัพย์ดิจิทัลเป็น สอง ประเภทนะคะคือคริปโตเคอเรนซีแล้วก็ดิจิทัลโทเค็นดิจิทัลโทเค็นก็จะมีหลายประเภทนะคะแต่ว่าตามกฎหมายนี้เนี่ยเราจะกำกับดูแล สอง ตัวเป็น สองประเภทหลักๆนะคะในปัจจุบันคือ หนึ่ง ดิจิทัลโทเค็นเพื่อการลงทุน อันนี้เนี่ยจะกำหนดสิทธิ์ของผู้ที่ไปซื้อโทเค็นหรือลงทุนในโทเค็นนั้นเนี่ยในการที่เขาไปร่วมลงทุนในโครงการหรือกิจการนะคะในขณะที่ utility token จะเป็นการกำหนดสิทธิ์ของผู้ที่ถือโทเค็นในการที่จะได้รับซึ่งสินค้าหรือบริการ หรือว่าสิทธิต่างๆนะคะในส่วนของนักลงทุนนั้นนะคะ การที่จะลงทุนใน Digital Token เนี่ยก็ถือว่าเป็นการลงทุนทางเลือกอีก asset class หนึ่งนอกเหนือจากหุ้น นอกเหนือจากหุ้นกู้ กองทุนรวมต่างๆ ก็เป็นทางเลือกของนักลงทุน ซึ่งจุดที่เป็นจุดต่างที่สำคัญของ Digital Token ก็คือว่าด้วยคอนเซปต์ของการที่สามารถให้คนมีสิทธิ์ที่จะได้รับผลตอบแทน จากสิ่งที่เป็นเหมือนตัวแทนหรือ representation ของโครงการหรือของสินทรัพย์ที่ก่อให้เกิดรายได้ขึ้นมาเนี่ยทำให้ผู้ลงทุนสามารถเข้าถึงลงทุนในทรัพย์สินที่แต่เดิมเนี่ยอาจจะลงทุนยาก ลงทุนยากเนี่ยอาจจะมีได้หลายอย่างหนึ่งอาจจะเป็นเพราะว่ามูลค่าของสิ่งของที่ลงทุนนั้นมันสูงนะคะหรือว่ามันไม่มีตลาดรองรองรับที่จะทำให้เกิดการเปลี่ยนมือต่อมา ซึ่งในปัจจุบันเนี่ยเนื่องจากการระดมทุนด้วยดิจิทัลโทเค็น investment token แล้วก็ utility token บางประเภทเนี่ยอยู่ภายใต้การกำกับดูแล อาจจะทำให้กระบวนการเนี่ยอาจจะช้าลงกว่าตอนที่เป็น ไอ ซี โอ แบบเพียวๆ แบบที่ไม่ต้องมีการกำกับดูแลใดๆทั้งสิ้นในช่วงที่ผ่านมาในในโลกนะคะ อาจจะช้าลงแต่ว่าเนื่องจากมีกระบวนการที่เป็นการคุ้มครองนักลงทุน น่าจะสร้างความเชื่อมั่นให้กับนักลงทุนมากขึ้น โดยเฉพาะปีนี้นะถ้าเราเห็นผู้ประกอบธุรกิจรายไหนที่มี business model ที่สามารถนำเสนอโครงการหรือธุรกิจที่น่าสนใจ ที่จะเป็น underlying ของตัวโทเค็นนั้นนะคะ มันจะเกิด asset class ใหม่ที่นักลงทุนสามารถเข้าไปลงทุนในสิ่งนี้ เป็นสิ่งที่เขาไม่เคยเข้าถึงมาก่อนได้ นี่เป็นอีกหนึ่งเทรนด์ที่เห็นนะนะคะ ว่าปีนี้เราน่าจะได้เห็นโครงการหรือโปรเจกต์ดีๆ ที่นำดิจิทัลโทเค็นมาใช้ในการระดมทุนค่ะ
ธุรกิจการค้าระหว่างประเทศในปตท เริ่มจากบทบาทในการสร้างความมั่นคงด้านพลังงานให้กับประเทศ โดยการนำเข้าปิโตรเลียมเพื่อรองรับความต้องการภายในประเทศ ส่งออกผลิตภัณฑ์ส่วนเกินสู่ตลาดต่างประเทศ และต่อยอดสู่การซื้อมาขายไปนอกประเทศครั้งแรกในปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ต่อมา ความเสี่ยงของความผันผวนของราคามีแนวโน้มสูงขึ้น จึงเริ่มมีการนำเครื่องมือทางการเงินที่เรียกว่าอนุพันธ์ หรือ Derivatives มาใช้เพื่อบริหารความเสี่ยงด้านราคา ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ปตท.ได้ปรับโครงสร้างธุรกิจการค้าระหว่างประเทศ โดยเริ่มนำกลไกการควบคุมความเสี่ยงที่เป็นมาตรฐานสากลมาใช้อย่างเป็นระบบ เพื่อให้เกิดความรัดกุมและคล่องตัวมากขึ้น และได้มีการพัฒนาปรับปรุงกระบวนการและเครื่องมือในการบริหารจัดการความเสี่ยงอย่างต่อเนื่อง จนปัจจุบันได้รับการประเมินมาตรฐานการควบคุมความเสี่ยงจากบริษัทผู้เชี่ยวชาญระดับสากล เพื่อทบทวน ปรับปรุง ยกระดับให้เทียบเคียงกับบริษัทชั้นนำระดับโลก เพื่อให้มีความพร้อมรองรับรูปแบบธุรกรรมที่เปลี่ยนแปลงไป และจำนวนธุรกรรมที่เพิ่มขึ้นในแต่ละปี โดยจำนวนธุรกรรมณปัจจุบันประมาณปีละ แปดพัน transactions ปริมาณการค้า หนึ่งจุดสี่ ล้านบาร์เรลต่อวัน จำนวนบริษัทคู่ค้าที่อยู่ในลิสต์กว่า หนึ่งพันสองร้อย บริษัท การควบคุมความเสี่ยงจะต้องมีความสมดุลเพื่อให้มั่นใจว่าสามารถบริหารความเสี่ยงให้อยู่ในระดับที่ปตท.ยอมรับได้ และยังคงช่วยสนับสนุนให้เกิดความสามารถในการแข่งขัน และการเติบโตทางการค้า โดยมีการควบคุมความเสี่ยงทั้งหมด หก ด้านคือ หนึ่ง ความเสี่ยงด้านคู่ค้า สอง ความเสี่ยงด้านราคา สาม ความเสี่ยงด้านการปฏิบัติการ สี่ ความเสี่ยงของเงื่อนไขสัญญาซื้อขาย ห้า ความเสี่ยงด้านกฎระเบียบ กฎหมาย ทั้งภายในและภายนอกประเทศ หก ความเสี่ยงด้านการเงิน หลักการควบคุมความเสี่ยงประกอบไปด้วย สาม มิติ หนึ่ง Policy หรือการกำหนดนโยบายและการกำกับดูแลในรูปแบบ Global Control โดยนโยบายจะถูกถ่ายทอดให้กับทุก Trading Offices เพื่อนำไปปฏิบัติ และมีคณะกรรมการที่กำกับดูแลด้านความเสี่ยงของธุรกิจ สอง Organization Structure การจัดโครงสร้างให้มีการสอบทานถ่วงดุลกัน หรือ Check and Balance โดยจัดโครงสร้างเป็น Front Mid Back Office ซึ่งวินัยของพนักงานทุกคน ถือเป็นปัจจัยสำคัญที่จะทำให้การควบคุมความเสี่ยงเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ สาม เทคโนโลยี เป็นเครื่องมือที่จะช่วยให้การควบคุมความเสี่ยงเกิดขึ้นอย่างมีประสิทธิภาพ โดยปัจจุบันปตท มีระบบ Commodity Trading and Risk Management หรือ ซี ที อาร์ เอ็ม เป็นศูนย์กลางของข้อมูลการค้า มีระบบประมวลผล รายงาน และแจ้งเตือนแบบเรียลไทม์ โดยสรุปจะเห็นว่าหน่วยธุรกิจการค้าระหว่างประเทศของปตท หรือ Trading นั้น มีการวางรากฐานการกำกับดูแล และกระบวนการควบคุมความเสี่ยงที่รัดกุมและแข็งแกร่ง มีการพัฒนา People Process และเทคโนโลยีอย่างต่อเนื่อง รวมทั้งการปลูกฝังวินัยในการปฏิบัติงานอย่างเคร่งครัด จึงมั่นใจได้ว่าการควบคุมความเสี่ยงของ Trading จะเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ เช่นเดียวกับที่ได้ดำเนินการมาตลอด สิบสี่ ปีที่ผ่านมา